สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทาง นะครับ ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆมัดรวม3นอยเนาะนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับเนาะท่านใดที่ติดตามสายรูดนะครับ ในรอบนี้ก็ รอบพิเศษเนี่ยมารูด0นะครับพี่ๆมารูด0กับ4 6เนาะของเราก็ ท่านใดจับวินตารางเนี่ยแตก3ตัวเนาะเดี๋ยวผมหากระดาษก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้เขียนผลนะครับพี่เนาะ ก็คือรอบพิเศษนะครับเขาออกเมื่อวานนี้ 046 กับ 30เนาะของเราก็เข้าไปที่รูด0แล้วก็เจาะ 03 นะครับเน้นๆนะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางแตก 3 ตัวนะครับแตก 3 ตัวเนาะ046ฮานอยปกติให้ 6 กับ 3 นะครับ ผลที่ออก 402 กับ 68 นะครับ ในรอบนี้ท่านใดรูดที่0เนาะเข้าไปที่ 02 นะครับ มาสายรูดเนาะแล้วก็ท่านใดจับวินตารางเข้าไปที่ 68 นะครับ ส่วน VIP นะครับ 55456 ในรอบนี้ของเราหลุดไปนะครับ ก็มาสายรูด 2 รอบเนาะเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆนะครับ แนวทางวันนี้ เด่นตารางนะครับให้ไปที่เลข0เนาะเลข5เลข8เลข9นะครับผม เลข7เลข9เลข7ปิดท้ายด้วยเลข1นะครับ สายวิ่งวันนี้ ให้วิ่งไปที่เลข7นะครับผมรูดที่0นะครับ71 75 78 79 01 05 08 09นะครับ3ตัวนะครับผมให้ไปที่0 7 9 7 0 5นะครับ0 7 9 7 0 5นะครับ0กับ7นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะหรือว่าท่านใดที่จับวินตารางก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับแล้วก็แตก3ตัวนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการเข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ